โอ้ฮัลโหลสวัสดีผู้ชมท่านเลยอยู่ผมนั้นนะครับ เกม Dokkan Battle เช่นเคยนะครับผมอ่า นี้ครับเราก็จะมาสุ่มนะครับ
กาชากันเลยนะครับผม
ต้องรอช้าหรอกขี้เกียจรอนะ อ่า ผมก็ฟาร์มกว่าจะฟาร์มได้ถือว่ายากมากเลยครับเพราะว่าผมสายฟรีใช่ไง ถามว่าผมอยากได้ตัวไหนมากกว่าระหว่างคนเป็นชุดเฮ้ย Give it to me มาตั้งแต่ location แรกเลยเหรอไม่ใช่ location ดิเปิดครั้งแรกเลยเหรออืม ผมรู้สึก ขาดแคลนทั้งสองตัวเลยง่ายๆคือ อยากให้สองตัวแหละ ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนมากกว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้จริงๆก็ต้องเป็น ต้องเป็นบูแหละนะ ตัวละสีเขียวผมค่อนข้างที่จะขาดของเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นมาตินบูซาก้าครับเป็น ผมดาวลุ้งไปแล้วตัวนี้ โอ้เอามาทำไมเนี่ย อืม อ่าตัวนี้ตัวอะไร
แต่งชาติบางไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว บวกพาร์ทไปเลยรำคาญเลย
อ่าต่อกันเลยได้ไหม สามสิบดราก้อนสโตน สามสิบห้าดิเออ อ่า บูสิบเจ็ดมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ธรรมดานี่หว่า จะตกใจทำไมล่ะเรา อ่าสอง ไม่สาม
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ได้เลยเลย โอ้ มันคืออะไรครับเนี่ย อ่า กระตุกกระตุกอ่ะ โหนี่ต้องรอการันตีจริงๆเนี่ยอ่ะการันตีอะไร โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย มาต่อเลย นี่ก็มีทรงมีสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม หาตัวเดียวด้วยเจ็ดตัวจริงเลย โอโยวันดัม
โอ้โห ไม่มีการกระจกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นานนานอย่างนี้เฮ้ย เราขึ้นต่อนานอย่างนี้มันต้องได้แล้วตัวดี อ๋อวะ ตัวเมื่อกี้ดาวลุกไปแล้วทำไม โอ้ยไม่ได้ลงเจอผมดาวลุกไปแล้ว
พิกโลพิกโล
อ่าพิกโล อะไรพิกโล
รอบวี
ว่ามันต้องได้ตัวดีแล้วแล้วอ่ะซาเฟีย ซัมมอนนะ อ้าวติดโกฮัง
มีอะไรเชื่อมโยงกันบ้างนะ
นะสองตัวนี้ นอกจากเป็นแข็งเป็นพลังมันแค่นั้นแหละ
อ้าวนั่งหนีด้วย นี่กะไม่ให้อะไรเลยดู ภาพมันกระตุก ภาพมันกระตุกอะฮัลโหล อืม ภาพค้างไปแล้ว สักครู่นะ อืม อ๋อ ขอให้จบ เลยแล้วกัน
ไม่ต้องหรอกค้างก็ช่างมันอ้าว
ครบ
โอ้ก็โอเคอยู่นะ
อืมต่อไปก็ ตู้จอมาบูนะครับผม ซื้อมาให้เยอะๆเลย จะได้หมดปัญหา ตัวละครเกินที รำคาญจริงๆเลยปัญหาเนี้ย ซื้อมาให้หมดมา มันจบๆไป มา
สุ่มกันเลย ตู้นี้ก็มีเบจิต้ากับซามัสนะที่ผมอยากได้ที่เป็นตัวนอกตู้นะที่ไม่ใช่
ไม่ใช่บูอะ โอริโอวันดัม
หนึ่งสองสามไหม สาม แต่ถึงแม้จะเป็นขั้นสามผมก็ไม่รู้ว่าจะ
ได้อะไรหรือเปล่า โรส โกพังพีท โบลี่
โอเคเอามาเป็นพื้นฐานเป็นโบดี้เลย แต่โดยรวมแล้วผมก็ไม่ได้อยากได้โบดี้เท่าไหร่ ไม่เอาโบดี้ตัวนี้ เอาตัวสีม่วงนี่
เอ็นตู้บูดีกว่า ไม่ใช่สามาตัวนี้
ตัวอะไรเนี่ยไม่แปลก
แต่บริมาหัวดีขอเปิดเส้นทางเพิ่ม อ่าดูด้วย หนึ่ง สอง
สามสี่ไหม
จบแค่ลูกแยกฟรี นี่กะจะไม่ให้อะไรกันเลยหรือ อาจจะไม่ให้อะไรกันเลยหรือยังไง นี่เดี๋ยวนะ กลัวเหรอวะ กลัวอะไรวะเนี่ย นี่คือสีลุงคือไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย
ให้ตายสิเริ่มจะท้อแล้วเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคครับบิชิต้า
เฮ้ย เสียงเบจิต้าว่ะ ฟิวชั่น ไม่ใช่ฟิวชั่นดิโปตาล่า ฟิวชั่นกันอะไรกันช่างมันเลย
ถือว่าก็ดีนะ
โปตาล่าอะไรอย่างนี้
เป็นร่างกัน
นี่แหละ yes yes ดีใจกว่าได้บูก็เนี่ยตัวนี้แหละซามัส โอเคถือว่าได้ซามัสมาถือว่าดี
นะครับผม รัน
ได้ซามัสมาถือว่าดีแล้วนะ แต่ถ้าเกิดแถมให้สักตัวก็ถือว่าไม่เลวนะ
ซิงเชลลอนต่อตัวนี้ ซิงเชลลอนจริงด้วยมีทั้งสองตัวไปตกเป็นฐาน
เออ
สุดเคย ต่อปีอิสเรียไทม์นะครับผมจะได้ดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน จ้ากับบูครับผม
เฮ้ย กิฟต์เอทูบีว่ะ หลอกฟรีอิสราเอลนะครับผม มา
เบจิโต้ ล่างสีเหลือง ทองสวยงาม นี่ไปสองผ่าน
ไปยังไม่ได้นะผม
ตัวที่สามผ่านไปยังไม่ได้นะครับตัวที่สี่ผ่านไปยังไม่ได้อีกเช่นเคยครับตัวที่ห้าผ่านไปยังไม่ได้นะ ตัวที่หกอือหือนึกว่าเฟกเอา โบลี่ ไม่ใช่หายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเบชิต้า yes ผมเองก็อยากได้เบชิต้าเหมือนกันนะ
เคลตัวนี้เอามาเป็นเส้นทางตัวดีนะครับผม ได้ตัวเสริมเส้นทางมาเพียบเลยครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาตัวมาสุ่มต่อนะ เอาตัวมาเปิดต่อนะครับ ถือว่าได้นะ
ถ้าตั๋วที่ให้ทั้ง
ของตัวนี้มานี่จะดีมากเลยนะ ปึ๊บผม อ่ารอบนี้นะครับเราเปิดของบูก่อนบ้างนะครับผมเมื่อกี้ เราเปิดคนที่หลังใช่ไหมอ่า
บูเปลี่ยนร่างมันต้องมานะ
ปึ๊บปึ๊บอ่าเดต้าเจ็ดครับผม สีลุงนะครับมันก็ไม่ได้การันตีอะไรดีๆหรอกรอบเมื่อกี้คือไม่ได้อะไรเลยนะสีลุงอะผมเข็ดนะสีลุงอะอ่าไม่ได้ถามเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เท่ๆเลยนะ โอ้ อืมบีรับ ตัวอะไรเนี่ย ตัวนะครับมันก็เหมือนกับสุ่มฟรีไม่ต้องไปหวังเลย โอเคดีเฮ้ยตัวนี้ผมดาวลุงยังอะ เอซิต้าสีแดงอะผมไม่แน่ใจนะต้องไปดูอีกที ว่าดาวลุงยังนะ เอาไปแบตมันจะหมดเฉยเลยไปดู ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าไม่เอาบูเปล่าแต่ช่างเถอะผมยังไม่มี ก็นับว่าโอเคแบบสุดๆเลยนะที่ได้มานะครับผมแหม มาจินพาวเวอร์ของผมก็จะยิ่งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม ตัวละครที่ผมอยากได้หน้าแมนเดอร์ก็มี ทั้งหมดเลยทุกตัวเลยนะยังไม่มีทุกตัวเลยนะของโปรเทนทูฟเนี่ย อืม ถ้าได้ครบทุกตัวจะดีมากเลยนะ แต่มันคงไม่ได้หรอก อ้าวยันฉา ยันฉาโกเทนเฮ้ย กิฟอิทูมีอีกแล้วโอ้ go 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 ต้องมาแล้วแหละสักตัวหน้าแบนเนอร์ ปึ้ง ตัวแรกครับไปไม่ได้ครับผม ไม่เฟกเอา ปึ๊บ ปึ๊บพิโกโล พิโกโล พิโกโลเยอะอย่างนี้พิโกโลเหลืองต้องมาแล้วล่ะ อืม ทรัง yes sir แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถามว่าทำไมผมดีใจขนาดนี้ก็เพราะว่าสีเขียวตอนนี้ผม ขาดแคลนตัวละครอย่าง มหาศาลเลยครับผมต้องการมากๆเลยครับตอนนี้ ไปเล่นในนั้นอะไออะไรนะที่มันเป็นกิจกรรมอะไรทุกอย่างเนี่ยเล่นแทบจะไม่ผ่านเลยนะถ้าเกิดบอสเป็นสีฟ้าเนี่ยนะ จาเนมบูอะ เอาให้หมดเลยไหม เออให้หมดเลยกันเพราะยังไงซะผมก็ไม่ได้สุ่มอะไรอยู่แล้วนะ เอาให้หมดเลยให้หมดเกลี้ยงเลย อาจะได้จบๆนะ บูสิบเจ็ดนี่ ยังไงซะยังผมก็ไม่ได้สุ่มต่อแล้ว ผมเก็บไว้ในอีเวนต์ต่อไปนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะมานะอีเวนต์ต่อไป น่าจะเป็นถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นอ่า โก โกไปโกคูกับเบจิต้าป่ะไอ้ร่างนั้นน่ะที่มันสู้จีเลนอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ไหม สิบแปด ชิกาบาชิกาดะอีกแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้หวังอะไรมาก อืม ถึงไปแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้หรอกนะตัวละครเนี่ย ถ้าได้เอสตาคือโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมว่ามันคงไม่ได้หรอก นะ ยำสาวดีเพื่อน เองพอจะทำให้เราได้ โกเทนคูสหรือเปล่า พิกโกโลก็ได้ทางก็ดีโงกุลก็ได้นะ โอ้โกเทน จี ที ด้วย โกเทน จี ที เป็นอะไรที่ผมเกลียดมากเลยนะ นิสัยเขาแบบเออหา ผมหม้อไอ้บ้า อ่ะต่อให้จบเลย ผมได้ทุกตัวหน้าแบนเนอร์เลยนะแต่ละตัวนี้ยกเว้นบูตัวเดียว จะมาให้ผมปิดจ็อบเลยก็ได้นะหรือว่ากันบูอะ ชิคาบาชิกาดะ ไม่ได้ตัวอะไรหรอกไม่ได้ดิ เออ ถ้าได้นี่ดวงดีสุดๆเลยนะ ถ้าได้คือดวงสุดๆเลย ครับผม อ้าวเบชิต้าของคุณอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ ไม่ฟิวชั่นหรอกเบชิต้า เฮ้ยกระจกแตกสองรอบไป ศูนย์จุดหก มาสุดท้ายจบจบไป จบไป มีตัวอะไรไหมจะได้ส่งให้มันจบจบไป อ้าวโอ้โห อืม อ้างว่าให้ กูโผล่มาโอ้ไม่ใช่ จริงด้วยซ้ำ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่มห้าเพชรไปสุดท้าย สามที ทีเดียว เอาสุ่มอีกสักรอบไปปิดจ็อบ ปิดจ็อบจริงๆแล้วมันไส้อะไม่ใช่อะไรหรอก หวังว่ามันจะได้นะหวังในใจลึกๆด้วย ตัวเดียว มีเพื่อนก็บอกจะได้ไปอยู่กับซียูนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปดูด้วยนะว่าเบจิต้าของตัวอาร์ด้วยโอ้ตัวอาร์อยู่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าเบจิต้าของผม